ข่าวดีคนไทยเตรียมเฮรัฐอนุมัติมาตรการช่วยเหลือต้อนรับปีใหม่ สี่ เดือนรวดเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สวัสดีค่ะพบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวสารซึ่งเป็นข่าวดีมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศได้รับทราบนั่นก็คือทางคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.มีมติเคาะปรับค่าไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนเหลือเพียงหน่วยละ สามจุดแปดแปด บาทต่อหน่วยนะคะซึ่งอันนี้ไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มจากเดิมที่เราจ่ายกันอยู่ สี่จุดห้าหนึ่ง บาทต่อหน่วยยาวๆกันไปเลย สี่ เดือนรวดนะคะซึ่งตรงนี้เป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับพี่น้องประชาชนที่ใช้ไฟฟ้าในทุกกลุ่มโดยจะเริ่มลดให้ตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นระยะเวลา สี่ เดือนรวดก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่นั่นเองค่ะ นั่นก็คือทางดอกเตอร์พูนพัฒน์ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานในฐานะโฆษกคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานก็ได้มีการออกมาเปิดเผยนะคะว่าในที่ประชุมก็มีการพิจารณาข้อเสนอการปรับค่าไฟตามสูตรการปรับอัตราค่าไฟฟ้าโดยอัตโนมัติประจำเดือนมกราคมจนถึงเมษายน สองห้าหกเก้า ตามข้อเสนอของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปรับลดลงมาเหลือหน่วยละ สามจุดแปดแปด บาทโดยคิดเป็นค่า เอฟ ที สำหรับเรียกเก็บในงวดประจำเดือนมกราคมจนถึงเมษายน สองห้าหกเก้า ลดจากเดิม สิบห้าจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วยเป็น เก้าจุดเจ็ดสอง สตางค์ต่อหน่วยนะคะตรงนี้ก็เพื่อที่จะเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะในช่วงนี้จากเหตุการณ์น้ำท่วมภาคใต้ด้วยแล้วก็เศรษฐกิจที่ตอนนี้ค่อนข้างชะลอตัวก็ถือว่าเป็นข่าวดีต้อนรับปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนนะคะส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะก็ยังคงสามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับค่าไฟฟ้าได้อยู่เหมือนเดิมสำหรับคนที่ได้มีการลงทะเบียนไว้กับการไฟฟ้านะคะซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็มีข่าวสารว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ในเดือนธันวาคมนี้นะคะแต่ณเวลานี้ยังไม่ได้มีข่าวใหม่ๆอะไรเพิ่มเติมมาซึ่งถ้าหากว่ามีการกำหนดวันนะคะหรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมทางเราข่าวใส่ขวดละน้อยก็จะรีบนำมาแจ้งกับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ